หมอบรัดเลย์ เรื่องเล่าของบุรุษผู้พลิกโฉมสยาม ชายหนุ่มชาวอเมริกันที่ชื่อว่าแดนบีชแบรดลีย์นะครับหรือที่คนไทยเนี่ยรู้จักเขาในนามของหมอบรัดเลย์ได้ก้าวเท้าเหยียบแผ่นดินสยามเป็นครั้งแรกครับการมาถึงของเขาเนี่ยไม่ใช่เพียงการเดินทางธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นการนำพาเอาคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่มาสู่ดินแดนแห่งนี้ตั้งแต่ในแผ่นดินรัชกาลที่สามครับเด็กหนุ่มผู้มีปัญหาทางด้านการพูดคือผู้ติดอ่างนะครับสู่การตัดสินใจที่จะศึกษาแพทย์ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าครับที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และก็เผยแผ่ศาสนาครับ เรื่องราวชีวิตของหมอบรัดเลย์เนี่ยเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและก็ความกล้าหาญนะครับการเดินทางอันยาวนานข้ามน้ำข้ามทะเลมายังสยามเนี่ยสะท้อนถึงจิตวิญญาณของผู้บุกเบิกที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคครับแม้ว่าจะต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยและก็มีความท้าทายมากมายทีเดียวครับการเปิดโอสถศาลานะครับทำการรักษาผ่าตัดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การแพทย์ของไทยเนี่ยรวมถึงความพยายามอย่างไม่ลดละครับในการที่จะผลิตวัคซีนไข้ทรพิษก็แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และก็ความเสียสละนะครับหมอบรัดเลย์เนี่ยไม่เพียงแต่นำวิทยาการทางการแพทย์แผนใหม่มาเท่านั้นนะครับแต่ยังได้ปฏิวัติวงการสิ่งพิมพ์ครับด้วยการนำเครื่องพิมพ์ภาษาไทยเครื่องแรกและก็ได้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์บางกอกรีคอร์เดอร์ครับอันเป็นจุดกำเนิดของสื่อสารมวลชนของสยามครับคุณูปการของเขาเนี่ยยังส่องสว่างจารึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับวันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของนายแพทย์หนุ่มคนนี้มาเล่าสู่กันฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่ฅนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของฅนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อฅนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้นี่จากบทความจากหลากหลายที่มากเลยนะครับโดยเฉพาะบทความของคุณคทาวุฒิโลกาพัฒนาคุณทัชชัยยอดพิชัยแล้วก็คุณอุบลวรรณมีชูทนครับ คุณผู้ฟังครับ แดนบีชแบรดลีย์เนี่ยหรือที่เรารู้จักในนามของหมอบรัดเลย์เนี่ยเป็นชาวเมืองมาเซลัสครับซึ่งอยู่ในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับหมอบรัดเลย์นี่เกิดเมื่อสิบแปดกรกฎาคมครับเมื่อปี สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเทียบเคียงก็ในสมัยแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่งนะครับเขาเป็นบุตรคนที่ห้าครับของแดนแบรดลีย์และก็ยูนิสบีชแบรดลีย์นะครับบิดาของเขาคือแดนเนี่ยเกิดที่เมืองแฮมเดนครับในรัฐคอนเนคติคัตก่อนที่จะย้ายครอบครัวมายังเมืองมาเซลัสเมื่อปีพ.ศ. สองพัน สองร้อยแปดสิบแปด นะครับ บิดาของหมอบรัดเลย์เนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่เริ่มก่อตั้งเมืองมาเซลัสเลยครับ ส่วนมารดาของเขาก็คือยูนิชเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ เมื่ออายุได้ สามสิบแปด ปี หลังจากที่คลอดหมอบรัดเลย์ได้เพียงแค่วันเดียวครับ เขาก็จึงได้มารดาเลี้ยงครับ ก็คือแนนซี่ที่ดูแลเขาในวัยเด็กนะครับ แบรดลีย์เนี่ยเลือกศึกษาวิชาแพทย์ครับ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยต้องการมิชชันนารีเป็นอย่างมากครับ ทำไมมิชชันนารีต้องเป็นแพทย์ด้วย ก็เพราะว่าคณะมิชชันนารีของโปรเตสแตนต์เนี่ยในนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยไม่มีพระนะครับ ไม่ได้มีบาทหลวง ดังนั้นคนที่เผยแพร่ศาสนาเนี่ยก็มักจะต้องมาทำประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการสอนศาสนาครับ ซึ่งอาชีพของแพทย์เนี่ยเป็นที่นิยมครับในคณะมิชชันนารี ระยะแรกเนี่ยเขาศึกษากับดร. เอ เอฟ โอลิเวอร์ครับที่เมืองเพนแยนครับโดยพยายามจะแก้ไขการพูดติดอ่างของตัวเขาเองครับที่มีมาตั้งแต่วัยรุ่นโดยการเข้ากลุ่มฝึกพูดนะครับหมอบรัดเลย์เนี่ยเคยไปฟังการบรรยายทางการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับแล้วก็กลับไปฝึกปฏิบัติงานการแพทย์สลับกับการเป็นครูในหมู่บ้านนะครับเมื่อเขาสะสมเงินได้เพียงพอเนี่ยก็จึงไปเรียนที่โรงเรียนแพทย์ที่นิวยอร์กครับและก็สอบได้รับปริญญาแพทย์ในเดือนเมษายนคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ครับระหว่างที่อยู่นิวยอร์กเนี่ยเขาก็ได้ปฏิบัติงานหาความชำนาญทางด้านการแพทย์อยู่นะครับแต่ก็ด้วยแรงศรัทธาครับโดยเฉพาะแรงศรัทธาในศาสนาและเขาก็ปรารถนาที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ครับก็เลยได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับคณะกรรมาธิการพันธกิจคริสตจักรโพ้นทะเลครับหรือที่ชื่อว่า American Board of Commissioners for Foreign Missions ครับเขาในเดินทางออกสู่สยามพร้อมกับภรรยาของเขาก็คือเอมิลี่ รอยส์ บราดลีย์นะครับเขาออกเดินทางพร้อมกับภรรยาจากเมืองบอสตันครับเมื่อวันที่สองกรกฎาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับเทียบเคียงก่อนในสมัยรัชกาลที่สามนะครับเดินทางพร้อมกับคณะมิชชันนารีอีกกลุ่มหนึ่งครับซึ่งจะเดินทางไปพม่าเขาโดยสารมากับเรือที่ชื่อว่าแคชเมียร์ครับใช้เวลาไปหนึ่งร้อยกับห้าสิบเจ็ดวันครับก็เดินทางจากบอสตันมาจนถึงเมืองท่าที่ชื่อว่าแอมเฮิร์สในประเทศพม่าครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเมืองแอมเฮิร์สก็คือเมืองใจคามีในประเทศพม่านะครับมาถึงเมื่อวันที่หกธันวาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ จนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เรือก็เดินทางมาทอดสมออยู่ที่เกาะปีนังครับแล้วก็เดินทางต่อมาจนถึงสิงคโปร์ในวันที่สิบสองมกราคมครับนั่นก็เท่ากับว่าหมอบรัดเลย์กับภรรยาก็คือเอมิลี่เนี่ยใช้เวลาเดินทางถึงครึ่งปีเลยนะครับหกเดือนกว่าจะมาถึงสิงคโปร์ครับเมื่อมาถึงสิงคโปร์แล้วเนี่ยเขาก็ได้พักอาศัยอยู่กับสมาคมมิชชันนารีแห่งลอนดอนครับหรือว่า London Missionary Society นะครับโดยที่จะพยายามเรียนภาษาไทยกับชาวอินเดียในสิงคโปร์ครับและก็เดินทางออกจากสิงคโปร์เมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมก็คือช่วงกลางปีเลยครับ เรือเนี่ยมาทอดสมออยู่ที่นอกสันดอนแม่น้ำเจ้าพระยาเวลาสักเจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบหกกรกฎาคมครับรอน้ำขึ้นแล้วก็คนนำร่องครับในที่สุดเรือก็ผ่านสันดอนได้ในวันที่สิบแปดกรกฎาคมครับรออยู่สองวันเลยนะครับและก็ได้ลงเรือยาวพร้อมกับสัมภาระบางส่วนเนี่ยเข้ามายังกรุงเทพครับถึงกรุงเทพเวลาสามทุ่มของวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดครับตรงกับวันเกิดปีที่สามสิบเอ็ดของหมอบรัดเลย์พอดีพอดีเลยครับเมื่อแรกที่สัมผัสผืนดินบางกอกเนี่ยหมอบรัดเลย์เนี่ยได้เล่าถึงสภาพแวดล้อมและก็บ้านเรือนที่ได้พบเห็นเอาไว้นะครับเขาบันทึกไว้อย่างนี้ครับบอกว่า เช้าวันแรกข้าพเจ้าตื่นขึ้นในบางกอก ข้าพเจ้าเหลียวไปเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วอดที่จะรู้สึกสลดหดหู่ใจเสียไม่ได้ ข้าพเจ้านึกในใจว่าทิวทัศน์ธรรมชาติของที่นี่กับที่สิงคโปร์ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ที่พักของมิชชันนารีที่นี่ช่างซอมซ่อเมื่อเทียบกับบ้านอันน่าอยู่ที่เราเคยพักอาศัยบนเกาะงดงามนั้น และบ้านของบรรดาเพื่อนบ้านก็ล้วนดูสกปรกมอซอเสียนี่กระไร ไม่มีอะไรที่มองดูรื่นรมเลยสักนิด เว้นแต่ภาพแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งถูกบดบังอยู่จนเห็นแต่เพียงนิดเดียวถ้าไม่เดินออกไปดูตรงทางเท้าอันไม่ชวนเดินซึ่งทอดไปถึงแม่น้ำนั้น ไม่เห็นภูเขาเลยแม้แต่น้อยไม่ว่าจะมองไปทางทิศใดที่ที่บ้านพักมิชชันนารีตั้งอยู่เป็นที่ลุ่มมีน้ำขังเฉอะแฉะอยู่ท้ายตลาดใหญ่ และดูจะเป็นส่วนที่ต่ำที่สุดในบริเวณนั้นจริงๆ ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่แถบนั้นเป็นที่ที่กานับพันๆตัวมาเกาะนอนยามค่ำคืน เสียงร้องกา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 ที่มันร้องจ๊อกแจ๊กกันตอนเช้าตรู่และตอนพลบค่ำเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยถ้ามีเพียงเสียงกาอย่างเดียวข้าพเจ้าคงจะพออดทนไม่บ่นสักคำ แต่พอปนเปไปกับเสียงประดังกันอย่างไม่หยุดหย่อนของพวกจิ้งหรีดกบเขียดเสียงเห่าหอนของสุนัขเสียงขู่ฟ่อของแมวแล้วข้าพเจ้าขอสารภาพว่าบ้านพักมิชชันนารีของเราออกจะเลวร้ายเต็มทนอยู่ชั่วระยะหนึ่ง หมอบรัดเลย์นี่บันทึกเอาไว้นะครับ เขาพักอาศัยอยู่แถววัดเกาะที่สำเพ็งครับหรือว่าปัจจุบันคือวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารครับโดยอาศัยพักร่วมกับครอบครัวของศาสนาจารย์สตีเฟนจอห์นสันครับภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกที่หมอบรัดเลย์แรกเห็นบางกอกเนี่ยเขาก็จัดตั้งโอสถศาลาพร้อมกับชาวคณะเขาขึ้นครับในที่พักชั่วคราวครับแล้วก็เปิดทำการสองช่วงเวลานะครับ ช่วงแรกก็ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าครับและอีกช่วงคือเวลาตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มครับแต่ว่าเนื่องจากในย่านนั้นนะมีชาวจีนนะครับอาศัยอยู่ครับก็อย่างว่าล่ะครับแถวสำเพ็งนะครับกิจการนี้ก็จึงถูกเพ่งเล็งครับว่าอาจจะทำให้ชาวจีนเนี่ยกระด้างกระเดื่องต่อรัฐบาลสยามได้ครับ ก็จึงกดดันครับให้เจ้าของที่ดินก็คือนายกลิ่นเนี่ยไม่ให้มิชชันนารีเนี่ยเช่าอีกต่อไปครับการเมืองในตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนั่นทำให้ต่อมาเนี่ยเขาก็จึงย้ายไปอยู่ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปอยู่ในแถบกุดีจีนครับซึ่งเป็นย่านของชาวโปรตุเกสเดิมนะครับและก็เช่าบ้านที่ปลูกให้ฝรั่งเช่าครับเจ้าของบ้านก็คือเจ้าพระยาพระคลังครับซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์นะครับหรือว่าในดิษบุญนาคครับบริเวณที่หน้าวัดประยุรวงศาวาสในปัจจุบันเนี่ยครับ โดยที่หมอบรัดเลย์และคณะมิชชันนารีเนี่ยได้ดัดแปลงบ้านเช่าที่พักแห่งใหม่เนี่ยเป็นโอสถศาลาครับ และก็เปิดทำการเมื่อวันที่สามสิบตุลาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ครับถึงจะเป็นการแพทย์แบบตะวันตกที่ชาวสยามส่วนมากเนี่ยไม่คุ้นชินนะครับแต่ก็มีคนไข้เนี่ยมารับการรักษาแบบที่เรียกว่าแน่นขนาดครับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกเลยครับคนไข้นี่มีจำนวนมากซะจนหมอบรัดเลย์เนี่ยเคยบันทึกเอาไว้ว่าบางทีแค่ตอนเช้าวันเดียวเนี่ยต้องรักษาคนไข้มากกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับและก็แน่นอนครับความที่เป็นมิชชันนารีเนี่ยในการรักษาเนี่ยหมอบรัดเลย์ก็จะได้มอบข้อความสั้นๆจากพระคัมภีร์ให้กับคนไข้ด้วยนะครับหมอบรัดเลย์ในบันทึกเล่าอีกครับว่าปีแรกที่ข้าพเจ้าอยู่ในสยามโอสถศาลาของเรารักษาคนไข้มากกว่า สามพันห้าร้อย คน มีอายุตั้งแต่สิบขวบขึ้นไปจนถึงอายุหนึ่งร้อยในสมุดที่ข้าพเจ้าลงรายการไว้มีหนึ่งร้อยแปดสิบโรคโรคที่เป็นกันมากที่สุดได้แก่โรคแผลเกี่ยวกับผิวหนังรองลงมาคือโรคเกี่ยวกับตา และก็ด้วยความรู้ทั้งหลายที่หมอบรัดเลย์เนี่ยพกพามาจากโลกตะวันตกนั่นเองแหละครับทำให้หมอบรัดเลย์มีโอกาสที่จะเข้าเฝ้าเจ้านายสยามหลายพระองค์ครับเช่นสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีนะครับซึ่งเป็นพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในหลวงรัชกาลก่อนหน้านั้นนะครับแต่พระองค์เนี่ยเป็นพระราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวครับหมอบรัดเลย์เนี่ยบันทึกถึงการเข้าเฝ้าสมเด็จพระศรีสุริเยนทรานะครับปรากฏในหนังสือสยามแต่ปางก่อน สามสิบห้า ปีในบางกอกของหมอบรัดเลย์ครับบอกว่าอย่างนี้ครับว่าในบ่ายวันหนึ่งเนี่ยเจ้าฟ้าจุฑามณีซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ส่งเรือบดไปรับหมอบรัดเลย์ครับเพื่อให้เข้าเฝ้าถวายการรักษาพระราชชนนีของพระองค์ครับซึ่งภรรยาของหมอบรัดเลย์ก็คือเอมิลี่เนี่ยก็ติดตามไปด้วยครับช่วงที่เตรียมเบิกตัวเข้าเฝ้าสมเด็จพระศรีสุริเยนทราเนี่ยซึ่งไม่เคยพระราชทานพระราชานุญาตให้ชาวอเมริกันหรือว่าชาวยุโรปที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเข้าเฝ้ามาก่อนเลยนะครับตอนนั้นเจ้าฟ้าน้อยซึ่งก็คือพระนามเรียกขานของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าเจ้าฟ้าจุฑามณีในช่วงนั้นนะครับก็ทรงเล่นเครื่องดนตรีเพื่อให้หมอบรัดเลย์และภรรยาเนี่ยเพลิดเพลินไปพลางๆในช่วงรอนะครับพอเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเข้าเฝ้าเนี่ยผู้นำทางเนี่ยพยายามจะย้ำเตือนว่าหมอบรัดเลย์และก็ภรรยาเนี่ยต้องคุกเข่าแล้วก็หมอบกราบถวายบังคมอย่างที่ทุกคนทำต่อพระพักตร์พระราชชนนีครับ แต่ว่าหมอบรัดเลย์เนี่ยก็ยืนกรานปฏิเสธเรื่องนี้นะครับแต่ระหว่างที่รอเนี่ยมีผู้ขอให้หมอบรัดเลย์ช่วยตรวจพระอาการของเจ้านายสตรีพระองค์หนึ่งครับซึ่งขณะที่กำลังตรวจเนี่ยสมเด็จพระศรีสุริเยนทราเนี่ยก็ได้เสด็จพระราชดำเนินเข้ามาพอดีครับหมอบรัดเลย์ก็จึงลุกขึ้นโค้งคำนับอย่างสุภาพและก็เดินตรงเข้าไปเฝ้าครับจับพระหัตถ์และก็ทูลซักถามถึงอาการของพระองค์ครับ หมอบรัดเลย์บันทึกอย่างนี้ครับบอกว่าพระองค์ทำท่าแปลกพระทัยมากที่หมอซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังยังจำเป็นต้องถามไถ่ฟังอาการก่อนจึงจะสามารถบอกได้ว่าเป็นโรคอะไรและจะรักษาอย่างไรสีพระพักตร์ของพระองค์เหมือนจะตรัสว่างั้นท่านก็คงรู้ไม่มากนะสิถ้าท่านจะต้องถามฉันซะก่อนจึงจะบอกได้ว่าจะรักษาอย่างไร พอข้าพเจ้าทูลสารภาพอย่างเปิดเผยว่าไม่สามารถบอกได้ทันทีก่อนที่จะทราบอาการคงจะทำให้ความเชื่อมั่นที่กำลังจะทรงมีในข้าพเจ้าเรรวนไปหมดซึ่งจากนั้นเนี่ยหมอบรัดเลย์ก็ได้ทูลถามพระการต่อไปแล้วครับโดยมีพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งขณะนั้นยังเป็นเจ้าฟ้าจุฑามณีเนี่ยเป็นล่ามครับ เมื่อทูลถามได้สักพักก็กราบทูลสมเด็จพระศรีสุริเยนทราว่าพระโรคที่ทรงประชวรที่สำคัญคือพระนาภีผูกก็คือท้องผูกนะครับประกอบกับการเบื่อเสวยพระกายาหารและพระโรคปวดไขข้อครับก็เลยสั่งพระโอสถถวายครับซึ่งทรงรับเสวยตามนั้นนะครับหมอบรัดเลย์เนี่ยบันทึกเอาไว้อีกนะครับว่าสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีเนี่ยทรงถามคำถามต่างๆเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาที่เป็นบ้านเกิดของหมอบรัดเลย์ครับ เช่นว่าเดินทางมาเป็นเวลานานเท่าไหร่ต้องจ่ายค่าโดยสารเท่าไหร่ตั้งใจจะอยู่นานเท่าไหร่ครับหมอบรัดเลย์บันทึกว่าในที่สุดก็ทรงถามว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่น่าอยู่หรือไม่เมื่อทรงได้รับคำตอบว่าน่าอยู่มากก็ทรงถามออกมาตรงๆว่าถ้างั้นท่านมาที่นี่ทำไมกันล่ะ เราทูลตอบว่าเรามาตามพระบัญชาของพระเยซูเจ้าซึ่งตรัสว่าเจ้าจงไปทุกหนทุกแห่งในโลกและสั่งสอนพระคัมภีร์แก่สัตว์โลกทุกผู้ทั้งหมดนี้เราทูลอธิบายประกอบไปด้วยแต่ว่าเรื่องต่างๆที่สนทนากันนี้เจ้าฟ้าจุฑามณีเนี่ยไม่ได้ทรงแปลไปตรงๆนักนะครับเพราะว่าคงจะทรงเกรงพระชนนีจะทรงทราบเหตุผลที่แท้จริงว่าจุดประสงค์หลักของพวกเขาเนี่ยคือการมาเผยแผ่คำสอนของพระเยซูเจ้านะครับ หมอบรัดเลย์เนี่ยทำการผ่าตัดครั้งสำคัญเกี่ยวกับผิวหนังครับให้กับทาสชาวจีนที่ชื่อว่าควงนะครับ ที่มาหาหมอบรัดเลย์เพราะว่าเป็นฝีที่เหนือคิ้วซ้ายครับซึ่งขนาดเส้นรอบวงที่วัดที่ฐานเนี่ยได้ถึงแปดนิ้วนะครับแล้วก็ปูดโปนออกมาเหนือดวงตาเนี่ยสองนิ้วครึ่งครับ ยอดของฝีเนี่ยก็ใหญ่พอๆกับฐานครับ เนื้อที่ที่ปูดโปนออกมาเนี่ยเป็นมานานราวหกปีแล้วนะครับ แต่ส่วนที่เป็นฝีซึ่งกินพื้นที่ส่วนใหญ่ของเนื้องอกเนี่ยเป็นมาราวๆหนึ่งปีหรืออาจจะมากกว่านั้นครับหมอบรัดเลย์เนี่ยพยายามรักษาครับแต่ว่ารากของฝีเนี่ยลึกมากนะครับท้ายที่สุดเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าการผ่าตัดเนี่ยคงจะเป็นการรักษาที่ดีที่สุดครับซึ่งในตอนแรกคนไข้ก็ยินยอมให้ทำการผ่าตัดด้วยดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นได้ว่าไม่รู้จริงๆว่าการผ่าตัดเนี่ยคืออะไรครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้นในสยามมาก่อนนะครับ หมอบรัดเลย์เนี่ยบันทึกเรื่องนี้เอาไว้อย่างนี้ครับบอกว่าขณะนั้นความคิดต่างๆอันล้วนทำให้ความหวาดหวั่นใจก็เรียงกันเข้ามาสั่นประสาทข้าพเจ้าเช่นข้าพเจ้าเพิ่งมาเริ่มงานที่บางกอกข้าพเจ้ายังไม่เคยทำการผ่าตัดอะไรที่สำคัญสำคัญที่นี่เลยผู้คนเล่าก็พากันตื่นเต้นกันใหญ่โตที่มีข่าวเล่าลือไปทั่วว่ามีหมอมือเยี่ยมเดินทางจากสหรัฐอเมริกามาถึงแล้วสายตาของประชาชนล้วนจับจ้องมองข้าพเจ้าอยู่พระเจ้าอยู่หัวเพิ่งลองทดสอบฝีมือข้าพเจ้าไปแล้วครั้งหนึ่ง และกำลังทอดพระเนตรอยู่ว่าข้าพเจ้าจะทำอะไรได้บ้าง หมอบรัดเลย์ซึ่งตอนนั้นเป็นมิชชันนารีหนุ่มนะครับอายุอยู่ในราว สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ปีในตอนนั้นเนี่ยก็เล่าต่อไปด้วยครับว่าการใช้มีดผ่าตัดเนี่ยยังเป็นสิ่งแปลกใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับชาวสยามส่วนมากนะครับและถ้าเกิดการผ่าตัดเนี่ยมันผิดพลาดขึ้นมาทำจนคนไข้เสียชีวิตลงขณะทำการผ่าตัดเนี่ย ชาวบ้านจะร้องเรียนหรือเปล่าครับและถ้าหากเรื่องนี้ไปถึงพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยพระองค์จะทรงลงโทษยังไงนะครับ ที่สำคัญคือจะเป็นภัยต่อกิจการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากดูจากบันทึกแล้วเนี่ยก็พอจะสันนิษฐานได้นะครับว่าหมอบรัดเลย์เนี่ยท่าทางจะกังวลไม่น้อยทีเดียวละครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ไตร่ตรองสถานการณ์ด้วยใจอันระทึกอยู่สัก หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยหมอบรัดเลย์ก็ตัดสินใจทำการผ่าตัดครับเขาบันทึกบอกไว้ว่าข้าพเจ้าให้คนไข้นั่งบนเก้าอี้ผู้ช่วยของข้าพเจ้าช่วยกันจับศีรษะไว้ส่วนจอห์นสันและโรบินสันเตรียมพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมถ้าข้าพเจ้าต้องการข้าพเจ้านั่งลงเบื้องหน้าคนไข้แล้วผ่าลงไปเป็นรูปวงรี โดยคะเนให้เหลือเนื้อที่เพียงพอที่จะเย็บปิดแผลได้ แต่ด้านหนึ่งของวงรีเกิดกินลึกเข้าไปในแผลจนไม่อาจปิดได้ จึงเกิดการคลุกคลักในการผ่าตัดเล็กน้อย ไม่ช้าคนไข้ก็มีทีท่าว่าการผ่าตัดทำให้เขาเจ็บปวดมากกว่าที่เคยคิดไว้ เขาดิ้นรนสุดเหวี่ยงเพื่อให้หลุด จนในที่สุดก็สำเร็จ แต่กลับถูกยึดตัวไว้ได้ทันท่วงที เพื่อให้ข้าพเจ้าดำเนินการผ่าตัดต่อไป เมื่อจรดมีดผ่าตัดลึกลงไปถึงฐานของฝี มีเลือดทะลักออกมามากมาย ผู้คนที่มุงอยู่พากันตกอกตกใจกลัว ส่วนคนไข้ร้องลั่น ถึงตอนนี้ย่อมสายไปเสียแล้วที่จะยอมหยุดผ่าตัดตามที่เขาร้องขอ เราต้องให้คนมาช่วยยึดตัวเขาอีกหลายคน ข้าพเจ้าพยายามผ่าตัดอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่ามกลางผู้คนจำนวนมหาศาลที่มุงด้วยความตื่นเต้น ความกังวลใจหายใจคว่ำของลูกมือของข้าพเจ้า และเสียงหวีดร้องอย่างน่ากลัวของคนไข้ เพียง สี่ถึงห้า นาที ฝีก็ถูกโยนลงในชามอ่าง ตามติดด้วยการแสดงความชื่นชมยินดีอย่างเอิกเกริกจากผู้ดูทั้งหลาย ข้าพเจ้าดึงปากแผลเข้ามาชิดกันที่สุดเท่าที่จะชิดได้ และปิดตรึงไว้ด้วยแผ่นยางเหนียว แล้วปิดทับปากแผลให้แน่นด้วยแผ่นสำลีและผ้าพันแผลเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดออกมาก ก็เป็นอันว่าหมอบรัดเลย์เนี่ยผ่าฝีได้สำเร็จครับ ท่ามกลางความโล่งใจของไทยมุงส่วนใหญ่นะครับ ส่วนคนไข้เนี่ยก็นำฝีที่ผ่าออกมานะกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกแล้วครับ และต่อมาเนี่ยหมอบรัดเลย์ก็ได้ทำการผ่าตัดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การแพทย์ของไทยเลยครับ โดยการตัดแขนให้กับพระภิกษุรูปหนึ่งครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันสามร้อยแปดสิบ ครับ พระภิกษุรูปนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุครับ จากกระบอกบรรจุดินดำครับ ที่เอาไว้ทำพลุเนี่ยแตกในงานฉลองที่วัดประยุรวงศ์ครับ ซึ่งประสบความสำเร็จดีนะครับ เป็นที่เลื่องลือครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคนไทยยังไม่เคยรู้วิธีผ่าตัดร่างกายมนุษย์ แล้วยังมีชีวิตอยู่ดีได้นะครับ หมอบรัดเลย์เนี่ยได้ทำการรักษาคนไข้จนมีชื่อเสียงครับ ภรรยาก็คือเอมิลี่เนี่ยเข้าไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในวังครับ ตอนนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่มีใครสนับสนุนเท่าไหร่ครับ หมอก็จึงหาทางหางานเสริมมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ แต่ในที่สุดครับหน่วยงานด้านกิจการศาสนาต้นทางในสหรัฐอเมริกาเนี่ยขอยุติการสนับสนุนภารกิจของมิชชันนารีในสยามครับ แล้วก็ขอให้ยกทีมเนี่ยเดินทางกลับอเมริกาครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมอบรัดเลย์เนี่ยกำลังจะหมดตัวนะครับ คณะมิชชันนารีก็เลยได้ทิ้งเครื่องพิมพ์ครับ ซึ่งเป็นเครื่องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ เอาไว้ให้หมอครับ ก็ทำให้หมอบรัดเลย์เนี่ยหันมาทุ่มเททางด้านการพิมพ์ เพื่อหาเลี้ยงชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าในเวลาต่อมา ภรรยาของหมอบรัดเลย์ก็คือเอมิลี่ที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้ราชสำนักสยามมาเกือบสิบปีเนี่ยก็ล้มป่วยครับและก็เสียชีวิตลงด้วยวัณโรคครับตอนนั้นหมอบรัดเลย์ก็เลยพาลูกๆทั้งสี่คนที่ล้วนแต่เกิดในสยามเนี่ยกลับไปอเมริกาครับกลับไปเป็นเวลาสามปีเศษๆแล้วครับพอส่งลูกเข้าศึกษาที่อเมริกาและก็ดิ้นรนจนได้รับทุนสนับสนุนจากสมาคมมิชชันนารีอเมริกันได้เป็นผลสำเร็จอีกครั้งนะครับและที่สำคัญคือหมอบรัดเลย์ก็ได้พบกับรักใหม่กับภรรยาคนใหม่ที่ชื่อว่าซาร่าบรัคลีย์ครับซึ่งเป็นบัณฑิตจากวิทยาลัยโอเบอร์ลินในรัฐโอไฮโอนะครับหลังจากแต่งงานเนี่ยทั้งสองคนก็เดินทางมาสยามครับเพื่อที่หมอบรัดเลย์จะได้ทำงานที่ค้างไว้ในสยามเมื่อสามปีก่อนครับการกลับมาสยามคราวนี้เนี่ยหมอบรัดเลย์ได้พิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยและก็สร้างตัวพิมพ์ภาษาไทยขึ้นเป็นครั้งแรกครับชื่อว่าหนังสือบางกอกริคอร์เดอร์ครับซึ่งเขาเป็นทั้งบรรณาธิการและก็เขียนบทความเองนะครับและก็ได้พิมพ์หนังสือต่างๆอีกหลายเล่มครับส่วนภรรยาคือซาร่าเนี่ยก็สอนภาษาอังกฤษอยู่ในราชสำนักครับในช่วงปลายของรัชกาลที่สามเนี่ยเกิดเหตุการณ์ระบาดของโรคฝีดาษนะครับหรือว่าไข้ทรพิษครับซึ่งทำให้มีผู้คนเจ็บป่วยล้มตายกันมหาศาลทีเดียวนะครับหมอบรัดเลย์ก็จึงตัดสินใจครับเขียนจดหมายกลับบ้านเกิดขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหมอด้วยกันครับเพื่อที่จะสั่งหนองฝีวัวครับจากอเมริกาเข้ามาเพื่อรักษาผู้คนในตอนนั้นนะครับและในความที่ไม่น่าเชื่อถือครับหมอบรัดเลย์ก็ฝ่าฟันเพื่อที่จะเริ่มปลูกฝีให้กับชาวบ้านและก็สามารถปลูกฝีให้ชาวบ้านเป็นครั้งแรกครับเมื่อวันที่สองธันวาคมปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรครับเพราะว่าหนองฝีวัวที่ได้รับมาเนี่ยใช้เวลาขนส่งนานกว่าสิบเดือนครับทำให้คุณภาพและก็ประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยมันลดลงไปมากครับจากนั้นอีกหกปีครับโรคฝีดาษก็กลับมาระบาดอีกครั้งครับชาวบ้านและลูกสาวของหมอบรัดเลย์เนี่ยก็ติดเชื้อและก็เสียชีวิตลงนะครับเหตุนี้หมอบรัดเลย์ก็จึงทุ่มเทศึกษาเกี่ยวกับการปลูกฝีอีกครั้งครับและก็ทดลองทำหนองฝีจนในที่สุดก็สำเร็จครับในปลายปี สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ครับโดยฉีดหนองฝีของผู้ป่วยโรคฝีดาษเข้าไปในวัวครับทำให้วัวที่เป็นโรคเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับก่อนที่จะสกัดเชื้อมาทำวัคซีนใช้รักษาคนต่อไปครับและก็ยังพิมพ์ตำราปลูกฝีโคหรือการปลูกฝีดาษเนี่ยเป็นหนังสือการแพทย์สมัยใหม่เล่มแรกของไทยในสมัยนั้นเลยล่ะครับ ชายชาวต่างชาติรูปร่างบอบบางหนวดเคราเฟิ้มเต็มหน้าคนนี้แหละคือผู้ที่อุทิศตนให้เกิดการแพทย์สมัยใหม่ในสยามครับไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าใครเลยล่ะครับ ในเรื่องของการพิมพ์ก็อย่างที่ทราบครับว่าหมอบรัดเลย์เนี่ยได้นำเครื่องพิมพ์อักษรไทยเป็นเครื่องแรกครับพิมพ์ในสยามเมื่อปี สองพันสาม ร้อยเจ็ดสิบเก้า และก็ตั้งโรงพิมพ์มิชชันนารีขึ้นแหละครับ เขามีส่วนสำคัญในการพัฒนาการหล่อตัวพิมพ์อักษรไทย ให้มีรูปแบบที่เหมาะสมกับการพิมพ์นะครับ ทำให้การจัดพิมพ์หนังสือและก็เอกสารเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็นไปได้ง่ายและก็แพร่หลายครับ ผลงานการพิมพ์ชิ้นสำคัญของหมอบรัดเลย์เนี่ยก็คือหมายประกาศห้ามสูบฝิ่นในปี สองพันสามร้อยแปดสิบสอง นะครับ ซึ่งก็นับเป็นประกาศทางราชการฉบับแรกที่จัดพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์แบบตะวันตกครับ นอกจากนี้หมอบรัดเลย์ยังพิมพ์ปฏิทินสุริยคติเป็นภาษาไทยครั้งแรกเลยนะครับ และก็พิมพ์หนังสือวรรณกรรมที่สำคัญเช่นสามก๊กครับ ซึ่งถือเป็นพงศาวดารจีนเรื่องแรกที่หมอบรัดเลย์พิมพ์จำหน่ายในสยามครับ และก็ยังเป็นครั้งแรกที่มีการซื้อขายลิขสิทธิ์วรรณกรรมในประเทศสยามด้วยครับ นั่นทำให้หมอบรัดเลย์ก็คือผู้ริเริ่มและก็ให้กำเนิดหนังสือที่พิมพ์เป็นภาษาไทยฉบับแรกครับ อย่างที่เราทราบกันก็คือหนังสือบางกอกรีคอร์เดอร์นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่เริ่มตีพิมพ์ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด ครับ โดยเป็นหนังสือพิมพ์รายปักษ์ที่นำเสนอข่าวสารบทความและข้อคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ถือเป็นการบุกเบิกกิจการหนังสือพิมพ์ และก็สื่อสารมวลชนในประเทศไทยอย่างแท้จริงครับ และก็มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารความรู้ และก็ความคิดใหม่ๆ สู่สังคมไทยในวงกว้างครับ คุณผู้ฟังครับ หมอบรัดเลย์เนี่ยพำนักอยู่ในสยามจนกระทั่งถึงแก่กรรมด้วยโรคฝีในท้องนะครับ หรือว่าวัณโรคครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบหก นะครับ อายุได้ หกสิบเก้า ปีครับ ศพของเขานี่ถูกฝังไว้ที่สุสานโปรเตสแตนต์ที่ถนนตกกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนภรรยาก็คือซาร่า บรัคลีย์ แบรดลีย์เนี่ยยังคงพักอยู่ในสยามโดยไม่ได้กลับอเมริกาอีกเลยตลอดชีวิตครับ เธอเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เมื่ออายุได้ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ รวมเวลาที่อยู่ในสยามเนี่ยถึง สี่สิบสาม ปีครับ ลูกๆของเธอ สี่ คนเนี่ยเดินทางกลับไปใช้ชีวิตในอเมริกาครับ มีบุตรชายชื่อว่า โคเลนิอุส บี แบรดลีย์ครับ ลูกสาวคนหนึ่งของหมอพักอาศัยในบ้านหลังนี้ต่อไปจนเสียชีวิตด้วยโรคชรานะครับ และก็มอบที่ดินดังกล่าวให้กับกองทัพเรือต่อมาครับ คุณผู้ฟังครับ คุณูปการที่หมอบรัดเลย์มีต่อประเทศไทยนั้นมหาศาลนะครับ เขานำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและก็แนวคิดใหม่ๆ เข้ามาเผยแพร่ในยามที่สยามเนี่ยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และก็แรงกดดันจากตะวันตกครับ การริเริ่มของเขาเนี่ยทั้งในด้านการแพทย์ การสาธารณสุข และก็การพิมพ์ ล้วนเป็นรากฐานสำคัญที่ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในระยะยาวนะครับ ชื่อของหมอบรัดเลย์เนี่ยจึงไม่ได้เป็นเพียงชื่อในประวัติศาสตร์ครับ แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้บุกเบิกและผู้ปฏิรูปที่แท้จริง ซึ่งได้สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นแหละครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ